แบบนี่แหละครับเฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องใส่ต้นทุนหยังหลาย ใส่แฮง เลี้ยงงัวจักตัว
สามตัว
มีควายบ่ อ๋อ อันนี้ขนได้จักเที่ยวแล้วนี่ สองเที่ยวนี่เนาะ โอ้ ดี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  เอาเบิดเลยดิ เพิ่นมีไผเอาเนาะ เอาผู้เดียวเบิดเลย ได้หลายเที่ยวอยู่ดอกเพิ่น นี่ อันนี้ ฮะ อ๋อ อันนี้ของเพื่อนบ้านเพิ่นบ่เอาเนาะ อันนี้เฮากองไว้ กองไว้ก็มาเคลียร์เอา อันนี้แหละครับนี่ เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาเฟืองไว้เลี้ยงสัตว์ เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะครับ แต่บางคนเพิ่นก็ใส่รถอัดเอา แต่ว่านี่บ้านเพิ่นอยู่ในนาแล้ว เพิ่นก็มีเวลาเพิ่นก็ได้มาหอบมามัด โดยใส่รถไถเดินตามนะครับ เป็นวิธีที่ประหยัดนะครับ เพิ่มมูลค่าในการประกอบอาชีพชาวไร่ชาวนาเฮานะครับ เออ มีเท่านี้แหละ เอาเฟืองหยังไว้ก็เท่านี้แหละ อันนี้ก็มัดไว้กันตกหล่นนะครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางอื่นทางไกลสิได้เห็นได้เบิ่งว่านี่ก็คือพี่น้องชาวบ้านด่าน ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นได้หอบเฟืองขึ้นรถ เอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ โดยใช้รถไถเดินตาม รถไถเดินตามก็มีการดัดแปลงใส่เครื่องสูบน้ำพร้อมนะครับ รถไถเดินตามคันเดียวนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายแฮง รถสารพัดนะครับ อันนี้ก็มาอีกเที่ยวหนึ่งก็เบิดแล้วเนาะ เบิดบ่ เออ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเข็นขึ้นอีกเทื่อนึง เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนครับ